ที่ตอนแรกคือตอนแรกเรามีโจทย์กันว่าอยากให้ Milli ลองแรป
อืม
ข่าวสารบ้านเมืองให้เราฟังแต่คิดอยู่ว่า
ช่วงนี้เนาะ
Milli เคยทำสิ่งนี้ไปแล้วในการหยิบสถานการณ์บ้านเมืองขึ้นมาแรปเป็นเรื่องเป็นราว
อืม
แล้ววันนี้จะมาโชว์ให้เราดูสดๆมาเล่านิทานให้ฟัง
ใช่ เขาเรียกว่ามาเล่านิทานให้ฟัง ค่ะแล้วแต่หลายท่านจะตีความอาจจะตีความเป็นแบบว่าในเป็นสังคมวงแคบหรือสังคมวงกว้าง
อืม อืม
ก็ได้
ตอนนั้นตัดสินใจอย่างไร ถึงอยากเล่านิทานเรื่องนี้ลงไปใน YouTube ตัวเอง
อ่า จริงๆแล้วมันเป็นอ่าเป็น competition ของ Rap is Now ค่ะแล้วรู้สึกว่ามันเป็น
อืม
cypher แล้วเราก็ว่าเราจะพูดถึงเรื่องอะไรดี ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยอินเรื่องตรงนี้มากๆ เพราะยังไม่จบจากโรงเรียนอ่ะเราพูดเลยแล้วกันว่าอ๋อมันก็มาเป็นความคิดที่มาจากโรงเรียนนั่นแหละ ซึ่งมันสามารถ relate ได้เฉยๆ
อืม
ก็หลายๆท่านก็สามารถลองไปฟังแล้วก็เอาไปที่ต่างอะไรเองได้ แล้วแต่หนูไม่ปิดกั้นอยู่แล้วในการความคิดของผู้ฟังอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม อ่ะ ลองเลยไหมตื่นเต้นอันนี้เป็นสิ่งที่รอรอรอฟังนะ
จิบน้ำหนึ่งกรุบ
อ่ะ ทุกคนครับ และนี่คือนิทานที่ Milli จะเล่าให้เราฟังขอเสียงปรบมือฮะ
<coughs> ก็พูดหน้าคาเฟ่อีกแล้ว
ผู้น่าสาเก
<coughs> โอเคกาละครั้งหนึ่งในแดนชนบท มีหมาจิ้งจอกที่คอยสอนตามด้วยลูกแกะทั้งหมดหลังจากที่เป็นประธานแกะกูก็เลยกลายเป็นกบฏจะแกะขาวเป็นแกะดำเพราะสิ่งที่กูประสบณที่แห่งนี้เอาแต่ผลประโยชน์บริหารจะเป็นคนกระโปกสั่งสอนนเสาธงได้แสนพันประโยชน์สุดท้ายตรรกะก็ยังคงกะโหลกอ้างศาสนาเข้ามาเป็นส่วนผสานให้มันเป็นสื่อเสนอให้แก่กระเสือกกระสนส่งกระสวยที่ต้องมีส่วนผสมเพื่อช่วยบำรุงสถานที่มันสุขมันสม Six year the fucking sucking same place stay with other girl in the fucking same age say สิ่งที่ซุงแหล in the fucking same way for every silly sheep live in fucking shame day นายกูละไหนแซงทำทุกอย่างเพื่อหนึ่งรูปถ่ายอะใหญ่มึงยิ่งใหญ่กงตังมาเยอะเป็นรถคันใหม่อะอายคนลำอายสำเอกสำเนียกสำนึกไว้พวกจิ้งจอกแล้วกูแค่พูดถึงสรรพสัตว์ผู้ใหญ่หลายท่านอย่าดิ้นไปก่อนดิขอบคุณค่ะสะดุดไปนิดนึง
เมื่อกี้ก่อนเราเข้ารายการตอน Milli แต่งหน้าอยู่ บอกคุณพ่อว่าเราภูมิใจมากกับการที่คุณพ่อมีลูกสาว ที่ไม่เราไม่ได้พูดกันเรื่องความเก่งด้วยซ้ำเราพูดกันเรื่องแบบวิธีคิดวิธีการมองโลกวิธีการมองสังคม
อืม
และนี่คือสิ่งที่น้องนำเสนอมาค่ะ
แล้วเราชอบน้ำเสียงขอบคุณมากที่พูดมันอย่างชัดเจน
อืม
ชัดถ้อยชัดคำอ่ะเออเราชอบขอบคุณมาก
มีสะดุดนิดนึงขออภัย
อืม
<chuckles>